สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาหางัวงามๆครับงัวเอฟครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องผู้ใดเป็นสายพัฒนาอยากได้งัวงามงัวราคาถูกๆครับ จัดเบาๆพี่น้องพิกัดมื้อนี้กลับมาอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับมาอยู่ที่พรชัยฟาร์มนะครับพี่น้องพบกันทุกวันหยุดนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับพี่น้อง เอาบ่เสียเวลาครับไปพบไปพ้อกับครูพรชัยได้เลยครับ ครูพรชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ของเจ้างอนะครับผมวันนี้เฮามีงัวมาให้ บ่หลายครับ
บ่หลายเนาะ
หาบ่ทันครับช่วงนี้ราคางัวกำลังจะขึ้นหลายเลยครับผม
หาว่าท่าน เนาะ
ถ้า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 ซื้อตอนเนี้ยซื้อทันอยู่ครับผม
โอ
ได้ราคาดี
้ผมก็ถามหลายๆฟาร์มเลยน้องงัว
หลายครับขึ้นหลาย
งัวขึ้นหลายเด้อพี่น้อง
ครับขึ้นหลายครับผม
ครับพี่น้อง
จากคลิปว่าหันรถล่างสต็อกเบิดวิลลิน
ไม่มีลิ้น จัดโปร
ไอ้สำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นสัญญาซื้อขายรับประกันภายในภายนอกนะครับผม
ครับผม
นี่มีสัญญาซื้อขายเรียบร้อยอย่างดีนะครับแต่กับงัว F นะครับงัว F สี่จุด
โอ้ย
เอฟ หนึ่ง นะครับมีใบเพชรดีกรีจากแบรนด์เฮานะครับ
อ๋อ
บางโตได้แล้วครับผมบางโตกะรอประมาณไม่เกินสองเดือนก็ส่ง
ครับผม อืมครับผม
สำหรับงัวทองนะครับหรือว่างัวไม่ลูกก็สิมีเอกสารให้ทุกตัวนะครับเด้อ
หัวท้อง เอกสารมีทุกตัวแต่เพื่อกระชับเวลา
แม่นครับเพื่อเป็นการ ทำเวลา
เราจะมาเปิดนี่ให้พี่น้องเบิร์นะครับ
นะครับ ครับขอฝากต้นคลิปสำหรับการซื้อซื้อขายให้ปรึกษาคนในครอบครัวนะครับผม
ครับผม <laughs>
ปรึกษากันให้ดียังค่อยโทรมานะครับผมพอไม่ให้การเสียเวลานะครับ
ครับผม เดี๋ยวผู้หนึ่งมักผู้หนึ่งบ่มักเนาะ
แม่นครับแล้วก็การซื้อขายตรงนี้มาจำนะครับผม
ครับผม
มาจำหน่อยมาจำหลายขึ้นอยู่ที่ราคางัวและก็ระยะทาง
ระยะทาง ราคาเนาะ
นะครับผม
เอาตัวแรกแหกหมันไปเลยเนาะ
สาวน้อย
ไปสาวน้อยพี่น้องอ้าวผู้ใดสายพัฒนาครับอยากได้ง่วงงามครับราคาจับต้องได้ วันนี้ครูวันชัยจัดเต็มคือเก่าครับพี่น้อง
แดงจึ้งครึ่ง
คลิปที่แล้วก็สายใหม่ครับ <laughs> ว้ายมีแต่ตัวแดงๆครับพี่น้อง
นี่ สองตัวแดงกันครับเอาตัวนี้ครับคุณ
ว่าเป็นง่วแฝดกันสองตัวนี้
ครับ
เอาตัวแรกแหกหมาน
ครับเป็นลูกของ เอส เค ห้าเก้าหนึ่ง
เอส เค ห้าเก้าหนึ่ง
ครับผมอายุประมาณห้าเดือนนะครับผมเนี่ย
เป็น เอฟหนึ่ง หาเดือนเนาะ
แม่นครับ
อ่าพี่น้องเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับหนังหนาๆแดงๆครับพี่น้อง
กำลังเอาออกนม พอท่านเป็นเชือกไปไหนกำลังฝึก
กำลังฝึกเสียงเนาะ
แม่นครับกำลังฝึก
อ้าวพี่น้องสายพัฒนาง่วงงาม
ตะวันแดง ตะวันประกันความแดงนะครับผมเนี่ย
ประกันความแดง
ความสูงกับประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบนะครับ
ประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบครับ อ่ะพี่น้องนี่
ตะวันประกันความแดง
อ่า
แดงจึ้งครึ่ง
แดงจึงชึง
นะครับแดงครับ
แดงจึงครึง อ่าเบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้อง
กำลัง
อ่านี่กำลังติดเป็นเสือกเนาะหาเสือกครับ
ครับ กำลังหัดกำลังออกนม
ตัวนี้แข้งขาใหญ่นะครับได้ห้าเดือน
ห้าห้าเดือน
ลูกเอส เค
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งเปิดไปที่
สองหมื่นเก้าพันบาท
สองหมื่นเก้าพันบาทครับเป็นง่วงงามครับสายพัฒนาครับนี่
นั่นครับกระโดดแข้งขาใหญ่
อายุน้อยๆนะครับห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
สองหมื่นเก้า ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
แล้วก็ทุกตัวส่งฟรี
ส่งฟรีร้อยกิโล
หนึ่งร้อยกิโลเมตรทุกตัวครับพี่น้อง
ครับ
อ้าวนี่แต่บางทีก็ไปจบที่สองร้อยกิโลเมตรก็มีนะพี่น้อง นี่ครับส่งฟรีร้อยโล
อันนี้ในเรื่องกระดูกแข้งขาเงี้ยได้ครับผม
แรกทุกตัว ส่งทั่วประเทศ
บดครบเครื่อง
อ่าบดครบเครื่อง
ไอ้ ถ้าตัวนี้ไม่จำนี้เขาสิบอกนะครับผม
อ่าพี่น้อง ถ้ามีตำหนิตรงไหนก็จะแจ้งพี่น้องเบื้องต้นนะครับ อ่าตัวแรกแหกหมานะครับสองหมื่นเก้าพันบาท
ครับเบอร์หนึ่งหกสามให้จำเบอร์ได้ครับผม
เบอร์หนึ่งหกสาม เอามาใกล้ๆกันตัวนี้เข้ม
ครับผมนี่เดี๋ยวนะครับผม
อ่าพี่น้องตัวนี้
เบอร์หนึ่งห้าสี่อันนี้เป็นลูกของเคหกแปด
ตัวนี้ต้องใส่แว่นตาเบิ้งนะพี่น้องเพราะมันแสบตา
นะครับ ไอ้ตัวนี้นี่หกเดือนนะครับ
ตัวนี้หกเดือน
ครับความสูงประมาณร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบแต่ว่าตัวนี้เข้มกันเนาะสีเนาะ
ครับเจหนาขึ้นมา
ออกสีน้ำตาลเลยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับเจเข้มมา
ได้หนาได้ไงสูงกว่าเมื่อกี้นะครับ
เจตันมาอีกครับ
สูงมาร้อยยี่สิบขึ้นบ่
แม่นครับผมประมาณร้อยยี่สิบ
ประมาณนี้เนาะประมาณร้อยยี่สิบบวกลบแล้วกัน ลูกผู้ใดครับตัวนี้
ลูกเคหกแปดครับ
ลูกเคหกแปดเห็ดเขาให้เรียบร้อยครับ เป็นวัว เอฟ หนึ่ง สีนี่รับประกันสี ตัวนี้เปิดไปที่
สามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นห้าพันบาทพี่น้อง
แม่นครับ
แข้งขาดีครับไม่มีตำหนิ แล้วก็สีนี่
สีแดงครับ
สุดยอดเนาะ
แดงตัน
แดงเข้มครับพี่น้องตัวนี้ สามหมื่นห้านะครับพี่น้อง อ่ะตัวต่อไป
อ่าอันนี้เกมบอลครับผม
อ่าเป็นลูกเจมบอล
เกมบอลประมาณหกเดือน
หกเดือน
ครับความสูงกับประมาณร้อยยี่สิบเท่ากันครับ
ความสูงร้อยยี่สิบครับพี่น้องแข้งขาเล็บดีทุกอย่าง
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ไอ้แพ้หนึ่งเดือนก็หายนะครับผมเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ่าเดี๋ยวมันก็หายครับพี่น้องเฮ็ดอ่าตีเบอร์ให้พี่น้องนี่เห็นหัวโหลดให้เขาแล้วเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ตันบึกกึก
ตันๆครับพี่น้องนั่นนะ
ตันบดครบเครื่อง
อ่านี่ครับสองฟัง อ่า ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับครู
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
เนี่ย
แม่นครับผม
ตัวใหญ่เนี่ย
<laughs>
อ่าพี่น้องว่าสองหมื่นกว่าครับวัว
สองหมื่นห้าพันบาท
F นะครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง อ่าลูกของเจมบอลเนาะ
ครับผม
อ่าหลักสองครับวันนี้หลักสอง
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพันบาทครับไม่มีตำหนินะครับ อ่าพี่น้องเป็นงัวเป็นตะหักครับพี่น้องสายพัฒนาหามพลาดครับสองหมื่นห้าครับราคาต่อรองได้ส่งฟรี ร้อยกิโล
ครับ
ตัวต่อไป
อันนี้เรื่องโครงสร้างยาวใหญ่
ตัวนี้ได้ใหญ่ยาวครับ
ครับผมอันนี้ประมาณประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
ประมาณเจ็ดเดือนแต่ว่าตัวนี้ได้สูงเนาะ
สูงยาวใหญ่ครับ
ร้อยสามสิบ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกถึงสามสิบครับ
เนี่ย
เพราะว่าค่านั้นร้อยสี่สิบนะครับ
ค่าร้อยสี่สิบได้พี่น้องเอา
นะครับ
คู่คู่ตีไปร้อยยี่สิบห้า
เอาประกันให้ประมาณ ครับประมาณร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบเด้อ
คืออยู่เนี่ยจะตีต่ำไว้นะครับ
แม่นครับ
อ่าพี่น้องบัวร้อยสามสิบขึ้นเมตร
อันนี้เป็นลูกสติงเลสองศูนย์หนึ่งนะครับ
สติงเรย์สองศูนย์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งหกสี่
เบอร์หนึ่งหกสี่
บดครบเครื่อง
อ่าพี่น้องแต่ว่าได้กระดูกเนาะตัวนี้เนาะกระดูกใหญ่ครับตัวพี่น้องนี่สูงใหญ่
แม่นครับ ลำยาว
อายุเจ็ดเดือนก่อน
ประมาณเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
แม่นครับ
อ้าวดีทุกอย่าง
กระดูกแข้งขาใหญ่
แข้งขาโอ้แข้งขาใหญ่เลยพี่น้องนี่
นี่ครับผมกระดูกใหญ่
เบอร์หนึ่งหกสี่ตัวนี้เปิดไปที่
สองหมื่นเก้าพันบาท
อ่ะยังไงบันนี้ยังสองหมื่นเก้าอยู่ดิ
เนี่ยครับสองหมื่นเก้าพันบาทครับ
เออพี่น้องสูง
นี่ จัดโปร
ไม่ตรงข้านไม่นะครับตรงข้านไม่ตรงนี้นะพี่น้องนี่ สูงร้อยสี่สิบครับไม่วัดเรียบร้อยแต่ว่าตัวนี้ประกันให้ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
เปิดไว้ที่สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
เก้าพันบาท
เป็นลูกของผู้ใดคู่สติงเล่
สติงเลสองศูนย์หนึ่งครับ
อ่าพี่น้องนี่
เบอร์หนึ่งหกสี่
ราคานี้ยังต่อรองอีกเนาะ
ต่อได้ส่งได้ครับ
ส่งฟรีอีกร้อยโลครับพี่น้องอ่ะส่งทั่วประเทศทุกตัวได้พี่น้อง สองหมื่นเก้า ไม่
ต่อไป
พี่น้องยังหนายังตันเลย
วีโก้สองล้าน
อ่ะลูกของวีโก้สองล้านนะพี่น้อง
วีโก้สองล้านครับผม น้อง
โอ้หนาตันเลยเนาะ
น้องปะแป้ง
น้องปะแป้งครับ
ครับหน้าเพื่อนสีมีแซม
หนาหนาย่นย่น
มีแซมน้อยหนึ่งครับนี่
อ่ะ
ตรงตรงหน้าเพื่อนนะครับ
ตรงหนาเนาะ
แม่นครับมีแซม
โอ้ก็เลยตั้งชื่อว่าน้องปะแป้ง
น้องปะแป้ง
อ่ะพี่น้องนี่อ่ะแต่ว่าหนางามเนาะ
ตรงคอลาย แม่นครับงาม
อ่ะพี่น้องนี่
อายุประมาณหกเดือนกว่านะครับจะขอเจ็ดเดือน
ลูกวีโก้สองล้านครับหนาหนาตันตันเลย
นะครับ ความสูงร้อยยี่สิบบวก
ความสูงร้อยยี่สิบบวก อ่า
ตันงามครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกเดือนกว่าครับ
ประมาณหกเดือนกว่า อ่าอ่าเบิ่งสองข้าง ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่คู่
อ่าตัวนี้สี่หมื่นสามพันบาท
สี่หมื่นสามพันบาทพี่น้องตัวนี้มันได้โครงสร้างนะครับได้สีได้หนังหนาครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ ลูกวีโก้สองล้าน เปิดไปที่สี่หมื่น
สามพันบาท
สามพันบาทครับ
นี่
อ้าว
งานถ้าผมเป็นวัสมุดดี
เนาะ
นะครับยืนงามยืนเที่ยงดีครับ
ยืนกันงามครับพี่น้อง
นะครับ
สายประกวดได้เลยตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องตัวนี้นะครับสี่หมื่นสาม
เป็นวัสมุดดี
ราคาต่อรองได้ครับอ่าเบิ้งแผ่นหลังพี่น้อง นี่ครับหนางามๆพี่น้องนี่
งามครับเป็นงาม
เนาะ
หูยืนดีเป็นสมุดดี
อ่าตัวต่อไป
หมูตอน
น้องหมูตอน
หมูตอนหกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าตันๆเลยครับพี่น้องนี่
ครับเป็นลูกทศพล
เออพี่น้องหนังไม่หนาแต่
ครับเป็นลูกทศพล
ลูกทศพลน้องหมูตอน
ร่างไหนครับผมเนี่ยครับเนี่ยนะตันมือกึก
<laughs> หนาตันมือกึกครับพี่น้อง
ตันมือกึกครับผมหนึ่งหกสอง
อ๋อ อ๋อแต่รอฟังราคาแล้ว
ทศพล
จังไงครับพี่น้อง
ความสูงประมาณร้อยร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับผม
ใหญ่ๆสูงร้อยยี่สิบห้าบวก
ครับประมาณร้อยยี่สิบห้า
น้องหมูตอน
ตันมือกึก
ตันกันเนาะแข้งขาครับพี่น้อง
เออ
ข้ออะไรมาตั้งแต่ข้อพี่ละ
แม่ครับผม
<laughs> ถ่ายกันนะ อ่าเบิ่งกกหาง
นะตันดีครับ
อ่า
ตันคักตันเนี่ย
ตัวนี้เปิดไปยังบ่คุณครู
สี่หมื่น สามพันบาททอกันครับ
สี่หมื่นสามทอกันเลยเนาะ
สี่หมื่นสามพอกันครับผม
ทอกันกับลูกตัวนี้นะครับพี่น้องวีโก้สองล้านนะครับตัวนี้สี่หมื่นสาม
แม่นครับ
ตัวนี้ลูกของ เอ่อทศพลแต่ว่าตัวนี้ที่ได้อายุหลายกว่าเนาะ
ทศพล ครับ ครับประมาณหกเดือนหกเจ็ดเดือนนะครับ
หกเดือนครับแต่ว่าได้ ตัวนั้นได้สีครับพี่น้องได้สีแต่ว่านี่ก็สีงามเหมือนกัน
ครับ อันนี้ต่ำ
สี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นสามพันบาททศพล
โอ้หนาก็งามนะครับพี่น้องหนังหนาเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับ
ตันได้ครับผมตันมือกึกอยู่
ตันตันครับสี่หมื่นสามพันบาท
เออ
อ่าเป็นหนึ่งครับพี่น้อง
เอฟหนึ่ง
พี่น้องใหญ่ได้รับตัวนี้อ่า พี่น้องเบิ้งไทยเบิ้งยัง สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเดี๋ยวพาพี่น้องชมตัวต่อไปครับพี่น้องเอ่อตัวนี้เป็นลูกผู้ใดคู่
ไอเคฟหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด พี่น้องป้าหนาหนาตันตันเลย
ครับประมาณหกเดือนหกหก ไอหกเจ็ดเดือนครับ
หกเจ็ดเดือน
แม่นครับ
อ่าพี่น้องผู้ใดมองหาสาย เค หกแปด ครับเป็นสาวน้อยหกเจ็ดเดือน
เบอร์หนึ่งสี่สอง
เบอร์หนึ่งสี่สองครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ๆ
ครับความสูงประมาณร้อย ความสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบนะครับ
ความสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงสามสิบ
เชื่องเชื่องครับ
แต่ว่าอยู่นี่ตีต่ำไป <laughs> ทุกตัวครับพี่น้องนี่จึงเชื่องครับพี่น้องผู้ใดมองหาสาวน้อยครับลูกเคหกแปด
แม่นครับ เชื่องเชื่องเชื่อง
อ้าวแข้งขาใหญ่ดีหนังหนาดีเนาะตัวนี้เนาะ
หนังหนาแดงเข้มครับ
อ่าหนางามครับ
ครับหนาสวย
นี่ อ่าเบิ้งฟักนี่มาที่นี่อ่า ตัวนี้เปิดไว้ที่
ฟัน สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
แม่นครับ
เป็นสาวน้อยเคหกแปดอายุอ่าหกเจ็ดเดือน
หกเดือนหกเจ็ดเดือนครับ
เอาราคาต่อรองเลยนะครับ
แม่นครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยกิโล อ่า
งามครับผมนิ่ง
นี่พี่น้องเบิ้งแผ่นท้าย
ประกันตำหนิ
ประกันตำหนินะครับไม่มีตำหนิ
ครับผม
อ่านมอะไรก็สี่ครับพี่น้องอ่าไม่มีตำหนิหนาๆย่นๆครับ
ครับผม หนาเลย
อ่านี่ครับราคาต่อรองเลยพี่น้องมองหาลูกเคหกแปด
สี่หมื่นห้าพันบาท ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ อ่าหนาๆตันๆเลยครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องชมโตต่อไปครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นสายใดครับผู้
แบงกัดครับ
แบงกัดครับพี่น้องโอ้ผู้ใดหาแบงกัดมันเนาะตัวนี้เนาะ
แบงกัดผสมมัน ครับ ไอ้นี่เลือดสูงนะครับสูงร้อยห้าสิบบวก
โอ้สูงร้อยห้าสิบบวกครับเป็นงัวเฟรมใหญ่ๆครับสายแบงกัด ตัวนี้สถานะเป็นไงคู่
ไอ้ท้องครับท้องสามเดือนกับสามหนึ่ง
ท้องสามเดือนกับ เค เอฟ สามหนึ่ง
สามหนึ่ง ครับ ประกันท้อง
แต่ว่ามันอ่างไงเนาะตัวนี้เนาะ
ไอ้เพื่อนห้องนมเพื่อนขัด
สูงประมาณร้อย ห้าสิบบวก
เพื่อนเลี้ยงนมนะครับลูกมัน
โอ้ลูกมันเพิ่งแยกนม
แม่ครับลูกตัวตัวตัวแรกเป็นตัวผู้
แต่ว่าแม่ก็ท้องแล้ว
ท้องประกันท้องครับ
ประกันท้องครับ
ร้อยร้อยห้าสิบบวก
ประกันท้องเคฟสามหนึ่ง
แม่ครับ
โอ้นมไข่อยู่พี่น้องนี่
เพิ่งเรียกลูกมันลูกตัวบักง่ายเลยครับผมไปเป็นพ่อพันธุ์
เออเบิ่งตาแม่มันเหรอพี่น้องแข้งขาไงบักคักเลยครับตัวนี้
แม่ครับ สีดีแดงเข้มหัวโลนธรรมชาติ
โอ้
สายแบงกัด
สายแบงกัดผมปกติก็บ่ค่อยเห็นสายนี่ปานใดเนาะ
นะครับ ง่ายยักครับ
ผู้ใดมองหาสายแบงกัดพี่น้องบ่ผิดหวังครับงัวเฟรมใหญ่ๆจังซี่
ง่ายครับผมอย่างนี้เนี่ย
แล้วก็ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สามเดือน
สามเดือนครับ
ประกันท้องมันพี่น้อง สูงร้อยห้าสิบบวกครับตีต่ำๆไว้นะครับพี่น้องนี่
ประกันเถาะ ร้อยห้าสิบบวกเลย
ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่คู่
ตัวนี้นี่เอาเบาๆครับห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องเป็นสายแบงกัดทองกับ
เน้นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เข้มใหญ่ๆครับพี่น้องนี่แข้งขาใหญ่บักคักเลยครับนี่
งามครับสีงาม
อ่าพี่น้องออกไล่ๆเนาะ
ครับผม
ที่ดำของบ้าดำเลยพี่น้องไล่ๆครับพี่น้อง
งามใหญ่ครับ
โอ้ยใหญ่งามพี่น้องนี่ ร้อยห้าสิบบวกขึ้นละแต่ภาษีทอดได้กันพี่น้อง
อันนี้ประกันท้องนะครับผม
ประกันท้องประกันส่วนสูงให้พร้อม
ท้องเคฟสามหนึ่ง
อ่าไม่มีตำหนินะครับ
ครับ
ผู้ใดมองหาสายนี่ครับพี่น้องบ่ผิดหวังครับงวดฟิล์มใหญ่ๆแล้วก็สายแบงกัดผสมทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง มันได้ความยาวเนาะ
ครับผมยาวใหญ่ครับเป็นกัด
ได้กว้างครับใหญ่ยาวกว้างต้องยืน ห่างๆครับพี่น้องต้องเต็มเฟรมตัวนี้ ห้องน้ำลูกเนาะ
แม่งครับเพิ่งนกลูกไป
มันเพิ่งแยกลูกแรกลูกกูพูติ
ลูกแรกตัวผู้ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลูกสองตัวเมีย
พี่น้องนี่ครับสายแบงกัดครับพี่น้องลูกสองตัวเมีย <laughs> เอาพี่น้องไปรุ่นเอาครับตัวนี้ เปิดราคาหาหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
สายแบงกัดครับราคาต่อรองได้ครับแล้วก็ส่งฟรี หนึ่งร้อยกิโลเมตรส่งทั่วประเทศทุกตัวครับ อ่าเดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับผม ใกล้เคียงเลยบัดนี้สีใกล้ๆกันเนาะแต่ว่าตัวนี้ความหนาความตันครับพี่น้อง
นี่ แม่นครับ ท้อง ครับ
ป้าว่าเป็นไอ้
นี่
สายกระทิ่งเนาะ
ขันบ่มีเขาเลือดลอยไอครับ
เออพี่น้องหนาตันเลยพี่น้อง
ตันครับ ไอ้ท้องหกเดือนนะครับผม
ท้องหกเดือน
แม่นครับท้องหกเดือน
หนาตันมาคักเลยนอกตั้งมาเป็นงัวปูครับตัวนี้
ท้องหกเดือน
คือยังคือยังงัวกระทิ่งเนาะ
ตันลึกคือ
ตันครับพี่น้อง
ไอ้ความสูงของปลาร้อยสี่สิบบวกลบนะครับผม
ความสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกแล้วกันตีต่ำๆไปครับ
แม่นครับร้อยสี่สิบบวกลบนิดหน่อย
อ่าพี่น้องแต่ว่าอ่างไงหนาลึกครับตัวนี้
ว่า ไงครับความหนาความลึกเนี่ย
เออเบิ่งถ่ายครับพี่น้อง
ยกให้เกียร์เลยครับผมเนี่ย
ตัวนี้ท้องกับผู้ใดครับตัวนี้
ไอ้ท้องกับเคฟสามหนึ่งครับ
ท้องกับเค เอฟ สามหนึ่งจักเดือนก่อน
หกเดือนครับ
หกเดือน
ประกันท้อง
ประกันทองครับหนาตันมาคือ เออตั้งตันตั้งใหญ่ครับพี่น้องเอาเบิ่งถ่ายพี่น้องเบิ่งเพี่ย โอกหางครับพี่น้องนี่ หนาหนาตันตันเลย
ตันไงครับ
เบิกแผ่นหลังครับปูสาดนอนได้เลย นอกตั้งตั้ง อ่าพี่น้องนี่
ไงครับผม ครับผม
ตัวนี้เปิดไปที่
หกหมื่นห้าพันบาท
หกหมื่นห้าบาทครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ้าว
สีเข้มประกันสีครับประกันความตัน
ประกันสีพร้อม หนาตันบึกคือครับพี่น้อง
ตันบึกกึกครับ
ตัวนี้ท้องที่ลูกที่ตัวที่ไหน
ท้องสองในท้องครับ
ท้องสองเนาะ
ครับผม
หกหมื่นห้าในราคาต่อรองได้นะพี่น้อง
หกหมื่นห้า
อ้าวว่าเป็นสร้างน้อยอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้อ่างใหญ่ๆครับพี่น้อง
ตันครับ หกหมื่นห้าพันบาท
ท้องจะเดือนกับผู้
ท้องหกเดือนครับ
ท้องแก่แล้วเนาะ
แม่นครับ
หกเดือนละพี่น้อง
กำหนดคลอดเพิ่นออกเดือนตุลาครับ
ในใบคลอดเนาะออก
แม่นครับ
หกตุลาครับพี่น้อง
ตุลาออกเดือนตุลา
เอกสารใบหลอดมีนะครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลา
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง หกเดือน ตันตันนั้นหนาพี่น้องมักอ่าผู้ใดมักฟีบนี่ครับพี่น้องมักง่วงใหญ่ๆจ้อยบ่หมูนี่
นี่ แม่นครับงอดกหมู
ง่วงหมูครับผู้ใด
นอกนี่ปลารอยงอผู
ผู้ใดมาง่วงดูกหมูครับพี่น้องเอาบุผิดหวังแล้วนี่จัดไปง่วงทอง หกหมื่นห้าพันบาทนะครับส่งฟรีกิโล
เนาะ
เดี๋ยวพาพี่น้องชมตัวต่อไปนะครับ เข้าสู่โหมดแม่ลูกครับพี่น้องอ่ามื้อนี้ควรใช่ไหมมีให้สามโคมเนาะโอ้เนาะ
สามโคมเปิดโป้
สามโคมจัดโปรพร้อม
เปิดโป้
เอาพี่น้องโคมแรก
นะครับ
อ่าลูกเบิ่งเห็นตาข้างๆครับพี่น้อง
อันนี้เมียบางไงครับผมไอ้เมียเพิ่นจะเป็นลูกที่สองที่สามไปแล้วครับผม
ครับผม
ประมาณลูกที่สองลูกที่สามไปแหละ
แต่ว่าแม่นี่โค้งสร้างไงเนาะ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง
แม่นครับบางไงครับ
อยู่นี่คือตีตามไปก่อน
อันนี้ไรลูกอ่ะเนี่ย
อ่าพี่น้องเอาแม่ลูกเป้
ลูกเอฟหนึ่งไอ้ลูกเป็นวีโก้สองล้านนะครับผม
พี่น้องแม่ ลูกไผ่ก่อนตัวนี้
วีโก้สองล้าน
วิโก้สองล้านครับพี่น้อง
แม่นครับ
เป็นเป็นเอฟ
นี่
หนึ่งป่ะ
เอฟ หนึ่งครับผม
เอฟ หนึ่งเนาะอ่าพี่น้องตัวนี้เป็นลูกวีโก้สองล้าน เอฟ หนึ่งแม่สูงที่ร้อยห้าสิบ
นี่ครับ
ลูกได้ยักเดือนครับตัวนี้
ลูกได้หกเดือนครับห้าหกเดือน
ลูกหกเดือน เอาถ่ายหนาหนาตันตันเออพี่น้องนี่ครับพี่น้องอ่าเบอร์หนึ่งห้าแปด
นี่ฮะ นี่ครับ นี่ จัดโปร
ป้าพี่น้องแม่ลูก
ซื้อลูกแถมแม่
ซื้อลูกแถมแม่แล้วกันเนาะ
สี่หมื่นเก้าบาทสี่หมื่นเก้าพันบาท
อ่ะ โค้งนี่นะ
แม่งครับผม
สี่หมื่นเก้าพันบาท
ลดล้างสต็อก
ลดล้างสต็อก เอาพี่น้องเบิ้งตันลูกกับคุ้มแล้วพี่น้องนี่
นี่
ตัวนี้เป็นลูกของวิโก้ป่ะ
วีโก้สองล้าน
วิโก้สองล้านครับพี่น้องหกเดือน
ไปลูกไปไปไปเออ
อ่ะพี่น้องนี่
ไปลูก
มันของกันนะครับพี่น้องนี่ จัดโปรผู้ใดท่านกับท่านครับพี่น้อง
นี่ สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง
<laughs>
ขายถือปะเนาะบัตรที่นี่ จดจดมาผิดวะละค่ะ บ่ได้จดผิดเนาะ
จัดโปรจัดโปร
<laughs> จัดโปรเอาจัดโปรพี่น้อง
เออจัดโปร
เป็นการขอบคุณ เอฟ ซี แล้วพี่น้อง
นั่นครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบลูก เอฟ หนึ่ง วีโก้สองล้านหกเดือน
ครับ
อ้าวแม่แม่ผสมบ่ผสมบ่ทั้งลูกเนาะ
ยังครับ
ยังท้องว่างครับพี่น้องเอาไปจัดเอาเองครับพี่น้อง แต่ว่าซื้อลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องเลี้ยงอีกบ่โดนครับตัวนี้ราคาเกินทุนแน่นอนครับสี่หมื่นเก้านี่ มาแต่ลูกก็งามงามเลยพี่น้องลูกก็ยาวครับหนังหนา แข้งขาใหญ่นะครับนี่ ไม่มีตำหนินะครับ โคมนี่นะครับเปิดราคานะครับสี่หมื่น
สี่หมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาทครับพี่น้องต้องถามชัดๆอีกทีหนึ่งครับพี่น้องย่าน ย่านว่าบอกราคาผิดครับ <laughs> อ่าพี่น้องนี่ สี่หมื่นเก้าพันบาทราคานี้ต่อรองได้อีก
ต่อได้ส่งฟรี
ต่อรองได้อีกโซฟี่ร้อยโล
<laughs> ครับผม
บ่ไกลกับโซฟี่เนาะ
แม่นครับ
<laughs> เอาพี่น้องนี่
ส่วนมากกับส่งฟรีเกือบหมดแล้วครับแล้วแต่แต่แต่ลูกค้าอยู่อยู่ไกลอยู่ไกล
โอ้ คือส่วนมากบางทีก็ราคาใดก็
แม่นครับ
เกินร้อยโลก็ส่งฟรีได้พี่น้องร้อยโลสองร้อยโลสามร้อยโลก็ส่งได้ครับพี่น้องนี่ แม่ลูกสี่หมื่นเก้า โอ้ยอย่ามีเงินเลยเนาะ <laughs> สิเอาก่อน <laughs> เอาตัวต่อไป
อันนี้ จัดโปรเหมือนกัน
ตัวนี้ก็จัดโปรครับพี่น้องมื้อนี้จัดโปรหนักๆเลย
จัดโปร ครับ นี่อันนี้
แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ลูกผู้ใดนี่
อันนี้เป็นลูกของไอ้เคอรี่
ลูกของเคอรี่เนาะ
ครับผม
โอ้หมู่บ้านโทรหาผมอยู่เคอรี่เอ็กเพรสนี่ละ
<laughs> เอฟหนึ่ง
<laughs> มีแต่มีแต่คอลเซ็นเตอร์ครับ
ครับ เป็นเป็นลูกเป็นลูกที่สองลูกที่สองนะครับผมนี่
พัสดุตกค้างนะ ลูกที่สองเตะ
ครับแม่มาสองสี่สิบ
แม่สูงมาร้อยสี่สิบลูกของเคอรี่
เคอรี่
จักเดือนตัวนี้
บ้านหาเดือนครับ
ประมาณหาเดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับ
หนึ่งห้าเก้า
อ่าเบอร์หนึ่งห้าเก้าลูกของเคอรี่
แดง
จัดโปรเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้อง
ครับหารสองถึงตัวสองหมื่นกว่าบาท
หารสองถึงตัวสองหมื่นสาม
ถึงตัวสองหมื่นกว่าบาทครับแม่ง
ห้าร้อย ไม่มาถึงสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยสองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
ถูกมากเลยแล้วเอาไปเลี้ยงครับเอาไปพ่อแม่เลี้ยง
อ่ะ นี่ครับพี่น้องลูกงามๆเลยครับพี่น้องมันเป็นลูกตัวกีฬาได้พี่น้องแล้วก็เป็นสาวน้อยเอฟหนึ่งลูกเคอรี่
แม่งครับแต่สายพัฒนา จัดโปร
มือนี้จัดโปรดักนักพี่น้อง
จัดโปรจัดโปร
โทรท่านกับท่านครับพี่น้องนี่ อ้าวสี่หมื่น
เจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาทครับพี่น้องต้องฟังอีกทีหนึ่งโคมนั่นก็สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องโคมนี่สี่หมื่นสามพันบาท
เก้า สี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดครับผม
อ่ะสี่หมื่นเจ็ดเนาะ อ่ะ
<laughs>
ราคายังต่อรองนะครับแล้วก็ยังส่งฟรีให้พี่น้องอีกร้อยโล
ครับผม
แต่ว่าบางเทียส่วนมากก็ บ่ไกลเกินไปก็ส่งฟรีเบิดล่ะครับพี่น้อง เอาราคานี่ยังต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องผู้ใดมองหาแม่ลูกถูกๆครับ แม่อ่าลูกเป็น เอฟ หนึ่งเคอรี่ สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาท
อ่าพี่น้องนี่ แม่แม่แม่ผสมไป
ยังครับผม
แม่ท้องว่างเนาะอ่าพี่น้อง
แม่นครับ
โคต่อไป
นี่ไซส์น่ารัก
สายน่ารักราคามินิมินิ
ครับครับไอไอ
แม่หัวโล้นพร้อม
เนี่ยเพิ่นเป็น เอฟ หนึ่งนะครับแต่ว่าเป็น
อ๋อแม่เป็น เอฟ หนึ่ง
เป็นเป็นแบรนด์อื่น
เป็นแบบอื่น
เขาเขาเรียกว่าตีทับ
เอาเลยบตีทับเนาะ
เขาเรียกเป็นเล่มต้นต้นลูกไหมเป็นเอฟหนึ่งไหม
เริ่มต้นลูกเป็นเอฟ หนึ่ง อ้าว
แม่นครับ
อ่าพี่น้องนี่ใช่ว่า
ไอ้เบื้องก่อน
สายพันธุ์มาดีครับตัวนี้
ไอ้นี่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบนะครับผมแม่มันเนี่ย
แม่สูงมันร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบ
ครับเป็นงัวเฟรมกลาง
ตัวนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้
ไอ้ตัวนี้เป็นลูกของโรเบิร์ต
โรเบิร์ตเนาะ
แม่นครับ
อ่าจักเดือนครับตัวนี้
โรเบิร์ต ตัวนี้สี่เดือน
สี่เดือน
สี่ห้าเดือนนี่แหละครับ
สี่หาเดือน
แต่ว่าแม่เขาท้องสองเดือน
แม่ท้องสองเดือน
ท้องแล้วสองเดือน
ลูกจักเดือนกว่าหาเดือน
ลูกห้าเดือน
แต่ว่าให้ลูกที่เนาะ
ครับ ปีละลูกครับ อันนี้ลูกแรกลูก้สองท้อง
โอ นี่ลูกแรกลูกสองท้องประกันท้อง
ซื้อสองได้สามประกันท้องประกันตำนี้
ซื้อสองได้สามพร้อม
ครับ อันที่จริงลูกจะเป็น เอฟ สอง เลยครับผม แต่ว่าเขาบ่เขาบ่ตีเบอร์
อืม
M F F หนึ่งเมมันครับ
อ๋อมันมันเป็นแบรนด์ของเพื่อนเนาะ
ครับแต่ใครตีอีกครั้งหนึ่งก็คือสิมูลโพนใช่ไหม
<laughs>
เลยจ้องไว้จังซี่แหละเริ่มนึกไหม
อ้าวพี่น้อง อ้าวนี่ครับแม่
ลูกซ้ำเมละ
ท้องนะครับพี่น้อง
ประกันท้อง
ลูกที่ซ้ำแม่แล้วถือว่าใจลูกดีละให้น้ำนมลูกดี
ครับประกันท้อง แม่นครับ
คมนี่เปิดไว้ที่
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าพันบาท
แม่นครับ
ถือตัวละสองหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วแม่ก็ท้องพี่น้อง
สองหมื่นกว่าบาท แม่ ท้องประกันท้องครับผม
วัวท้องนะครับตัวนี้
ประกันท้อง
<laughs> ประกันท้องตรวจเรียบร้อยครับมีคลิปวิดีโอการตรวจครับอ้าวนี่
ครับประกันท้อง
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ท้องกับ ไอ้ท้องกับเคหกแปดได้ครับผม
แม่ท้องเคหกแปดเต
แม่นครับ
ไม่ท้องพอดีพอพี่น้องเนี่ยเอาวันนี้จัดเต็มจัดหนักเลยเนาะ
แม่น เพิ่มสีเขาให้
ราคาแบบ ย่อมเย่าเลย
ห้าหมื่นห้าพันบาทถึงตัวสองหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องโอ้ท่านกับท่านครับตัวนี้
ครับ
ซื้อสองในสามเลยนะครับไม่ต้องรุ่น
ซื้อสองได้สาม
ในลูกเคฟในท้องครับแม่หัวโลนครับเป็นเอฟหนึ่ง แม่กระท้องครับโอ้จัดปูเต็มเต็มเลยพี่น้องไปเลยราคาเบาๆพี่น้องแม่ลูก อันนี้สี่หมื่นเจ็ดครับพี่น้องแล้วก็สี่หมื่นเก้า ลูกโอ้มีแต่โตใจลูกงามๆ
จัดโปรผู้หล่อ
จัดโปปูรอ
เอาไปจับสัตว์บ่ได้
เอาไปจับซัดพี่น้องนี่นี่อ่านั่นนั่น
โอ้ยครับพ่นอ่ะบ่ได้เห็นไหมเห็นไหม เอ๊ะอะไรเนี่ย
โอ้ เป็นเป็นงานนะพี่น้องเป็นงานเด้อ
เป็นงานครับเป็นงานครับเป็นงาน
<laughs> ผู้ดาทีนะพี่น้องเนี่ย
เออ ใส่ได้ครับผมนี่
โอ้ได้เจ้าของบ่
พ่อเบียนครับพ่อเบียน
บ่แม่นติ <laughs> ออกโตคือออกโตแห้งแท้
เออใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
เอาพี่น้องนี่โอ้พี่น้องนี่ลูก
อันนี้เป็นลูกเคหกแปดบ้านเก้าเดือนนะครับผม
ลูกเคหกแปดเก้าเดือนแต่ว่าสูงใหญ่นะครับ
ครับความสูงไว้สามสิบห้า
สูงมาร้อยสามสิบห้าบวกแล้วกัน
ครับผมตีให้ราคาเนี่ย
แต่ว่า หนังหนาตีราคาเนื้อเลย
ตีราคาเนี่ยสามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสองพันบาท
นะครับ
ไม่พี่น้อง
เอาไปจับสัตว์
ผู้ใดอยากได้สายผูสายขุนผูล้อๆครับ
นี่ไปยืนคอก ครับคัน
ไปอยู่คอกอยู่ฟาร์ม
เอาไปเลี้ยงเบื่อเป็นเนื้อกับว่าขาดครับ
อืมหนังหนาดีครับตัวนี้อ่างใหญ่นะครับพี่น้องนี่
หนังหนาแดงงามครับผม
ท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะ
สามสิบห้าครับ
อ่ะ
เป็นการเป็นงาน
ตัวนี้เปิดราคาเบาๆพี่น้อง
สามหมื่นสองครับ
สำหรับคลิปนี้นะเพราะว่าคลิปนี้จัดโปรเซินสองพันบาท
โจ สองครับ
อ่ารัดต่อรองได้อีก ส่งฟรีอีกร้อยกิโล เงินลดได้อีกวะ
สามหมื่นสองบาทลดได้ครับ
ลดได้อีกดิ
นะครับ
พี่น้องพูด
นางไลนางไล
หนังหนาด้วยพี่น้องเนี่ยเนาะ เรารอเลยครับนี่
รอ
ผู้ใดมองหา
จับ จับง่ายใบง่ายครับ
พันธุกรรมของ เค หกแปด ครับเชื่องเชื่องเนาะ
ครับเปลี่ยนง่าย
เอาไปจับสัตว์พี่น้องสีก็ได้เนื้อหนังก็มาเต็มเลยครับตัวนี้ ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับแต่ว่าบางเทีก็ส่งฟรีหลายก็ร้อยโลหมดแล้วพี่น้องว่าถ้าพี่น้องอยากได้คุณครูพรชัยจัดให้ทุกโตครับ
ครับ
อ้าว โอ้ยก็มีแต่จัดแบบจัดโปรเกือบทุกโตเลย
จัดโป้ แม่งครับผม
ลุบกับว่าเป็นหยัง
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
<laughs> คอนเซปต์คู่ครับ <laughs> เสียหนาบ่ได้ครับพี่น้อง
แม่งครับ
เอาถือถือใจพี่น้องไปก่อนครับตัวนี้หรือว่าผู้ใดสิเขามาชมตัวจริงได้นะครับอยู่บ้าน
บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับพี่น้องหรือสิเขามาใน สอบถามทางเบอร์ทางไลน์กันเลยเนาะ
นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สี่ สาม สอง ห้า แปดไอไลน์เบอร์เดียวกันครับผม
เบอร์เดียวกัน
เฟซบุ๊กคูบนนอกฟ้ามือบดลครับ
ครับพี่น้องเขามาเลือกชมไหนพี่น้องโทรมาสอบถามก่อน เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆให้เก่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ